ค่ะมาติดตามเกาะกระแสโลกกันต่อในช่วงที่สองค่ะ
ช่วงนี้เราจะไปกันที่นครแมนฮัตตันในสหรัฐอเมริกานะครับในนิวยอร์กนะครับแมนฮัตตันนั้นได้ชื่อนะครับว่าเป็นเมืองที่มีประชากรหนาแน่นมากที่สุดเมืองหนึ่งนะครับเป็นนครที่มีผู้คนอยู่กันเยอะมากนะครับแล้วก็ที่อยู่นั้นราคาที่ดินค่อนข้างแพงมาก
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แล้วก็ต้องอยู่กันแบบเป็นอพาร์ตเมนต์
อืม
เป็นอาคารเป็นตึกนะฮะซึ่งแน่นอนว่าสิ่งสำคัญที่แมนฮัตตันขาดก็คือเรื่องของธรรมชาติ
ค่ะ
เรื่องของสนามหญ้า สนามหญ้าสีเขียวเป็นสิ่งที่หายากมากๆในแมนฮัตตันแม้ว่าจะมีเซ็นทรัลพาร์คอยู่ใกล้ๆแต่ก็ต้องเดินทางออกไปอีกนะครับเขาไม่สามารถหาได้ภายในชุมชนของพวกเขา
อืม ค่ะ อืม
ก็เลยมีสามีภรรยาคู่หนึ่ง เขาปิ๊งไอเดียว่าอยากจะเนรมิตห้องของพวกเขาเนี่ยให้เป็นสนามหญ้าแล้วก็มาเป็นที่ที่สามารถใช้ในการจัดปาร์ตี้ได้
ค่ะ ค่ะ ซึ่งพอเปิดให้บริการอย่างนี้นะคะ ต้องบอกว่าเสียงตอบรับดีมากๆ เพราะว่าทุกคนเนี่ยอยากจะมาพักผ่อนในสนามหญ้าแบบนี้
อืม
ราวกับว่าตัวเองเนี่ยมีสนามหลังบ้าน แล้วเขาก็คิดเป็นเช่านะคะพี่รัฐปรากฏว่ามีคนเนี่ยมาเช่าเต็มตลอดช่วงซัมเมอร์ด้วย
อืม
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่สนามหญ้าแห่งนี้กันค่ะ
เนี่ยแหละครับบรรยากาศที่บ้านแห่งหนึ่งต้องบอกว่าเป็นอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งนะฮะที่นครแมนฮัตตันในนิวยอร์กนะครับเมื่อเปิดประตูเข้าไปที่หลังบ้าน
ค่ะ
ก็จะเห็นสนามหญ้าสีเขียวขจีแบบนี้นะครับแล้วก็มีการจัดปาร์ตี้ปิ้งย่างบาร์บีคิวกันอยู่นะฮะซึ่งที่นี่คือสนามหลังบ้านจริงๆนะครับเป็นหญ้าแท้ๆไม่ใช่หญ้าเทียมตั้งอยู่กลางย่านแมนฮัตตันที่เปิดให้บริการแก่คนทั่วไปนะครับสามารถเข้าไปใช้บริการได้
อืม ค่ะ อืม
โดยที่มีราคาค่าเช่า มีราคาค่าเช่าอยู่ที่ประมาณสามพัน
ค่ะ
บาทต่อ หนึ่ง ชั่วโมง หรือว่าประมาณ
อืม
หนึ่งร้อย เหรียญสหรัฐนั่นเองนะ หนึ่งร้อย
ค่ะ
เหรียญดอลลาร์สหรัฐนั่นเอง ก็จะสามารถใช้เวลาพักผ่อนหนึ่งชั่วโมงได้อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็สร้างสีเขียวเอานำสิ่งที่เป็นธรรมชาติมาไว้ให้กับตัวเรานะครับ ก็บอกว่าเจ้าของบอกว่าคุ้มค่า สามพัน ไม่แพง
ค่ะ สนามหลังบ้านแห่งนี้นะคะ ถ้าดูดีๆแล้วก็คือพื้นที่หนึ่งล็อกนั่นเองค่ะ
ครับ
ถูกขนาบข้างนะคะด้วยตึกสูงสองหลังเลย ซึ่งเจ้าของเนี่ยเขาตั้งชื่อมันว่า Timeshare Backyard ค่ะ ความหมายตรงตัวเลยหมายความว่าสนามหลังบ้านที่สามารถแบ่งปันกันได้ค่ะ
อืม
และทางเจ้าของพื้นที่นะคะเขาจะเปิดให้บริการเฉพาะช่วงฤดูร้อนเท่านั้น ที่ทุกคนเนี่ยอยากจะทำกิจกรรมกลางแจ้งกันแล้วก็ปีนี้เป็นปีที่สองแล้วค่ะที่เปิดให้บริการมาค่ะ
ครับ นายคอบิน คาวาเลโลนะครับเป็นหนึ่งในผู้ที่มาใช้บริการมาพักผ่อนที่สนามหญ้าแห่งนี้นะครับเขาก็บอกว่าที่นี่เนี่ยให้ความรู้สึกที่แปลกนะเป็นสนามหลังบ้านที่ให้ความรู้สึกที่แปลกออกไป แต่ก็มีการตกแต่งมีการจัดสวน
อืม
มีการใช้พื้นที่ได้อย่างสวยงามนะครับก็รู้สึกถึงความเป็นธรรมชาติอย่างแท้จริง
ค่ะ
แม้ว่าจะอยู่กลางย่านแมนฮัตตันก็ตามนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันอยู่ห่างจากใจกลางนคืรแมนฮัตตันใน
อ ม
downtown แมนฮัตตันเนี่ยเพียงไม่กี่บล็อกเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งพอได้มาอยู่ตรงนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าเนี่ยแหละสนามหญ้าที่อยากจะเนรมิตให้กับให้มาอยู่หลังบ้านของเขาเอง
อืม ค่ะ
ซึ่งเขาไม่สามารถจะทำได้
อืม และอย่างที่เห็นนะคะ นี่ก็ไม่ได้เป็นบริการสนามหญ้าเปล่าๆค่ะ อุปกรณ์ในการพักผ่อนที่เห็นอยู่นี้คือเขามีเตรียมไว้ให้แล้ว
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเตาปิ้งบาร์บีคิว ถังน้ำแข็ง โต๊ะปิกนิก เก้าอี้ยาว รวมถึงมีอุปกรณ์ออกกำลังกายง่ายๆด้วยอย่างเช่นฮูลาฮูปค่ะ ก็เอาไว้บริการแขกที่มาเยือนกันเต็มที่เลย
ครับ
ดังนั้นค่ะ ใครที่กำลังหาสถานที่ในการปิกนิกอยู่ ที่นี่ถือว่าเหมาะสมอย่างมาก เนื่องจากว่าอุปกรณ์ครบครันค่ะ
แหมก็ควรจะมีนะ เพราะว่าจ่ายสักสามพันนะแหมไม่มีอะไรให้เขามีแต่หญ้าเปล่าๆก็กระไรอยู่นะลอเรนซ์
<chuckles> ค่ะ
ดิโพลิโตเป็นเจ้าของ สนามหญ้าหลัง
People love outdoor space.
บ้านแห่งนี้นะครับ เขาบอกว่าผู้คนชอบจะทำ
No one has it. It's a luxury.
กิจกรรมกลาง
If you have a, uh, ten square foot patio
แจ้งกันแน่นอนนะฝรั่งชาวต่างชาติ
ใช
อเมริ
off your
่
กันเนี่ยชอบมากอาบแดด
apartment,
อืม
ทำกิจกรรมกลาง
I mean, you have something that ninety-nine percent of the
แจ้งเล่นกีฬาไป ปิกนิก
ค่ะ
แต่ถ้าว่า
people in the neighborhood don't have already,
หายากมากๆนะ ฮะสำหรับสถาน
let alone a three thousand square foot backyard.
ที่ในนครแมนฮัตตันเนี่ยเขาก็เลยปิ๊งไอเดียนี้ขึ้นมา แล้วส่วนใหญ่เนี่ยที่อยู่อาศัยของเขาเนี่ยก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์ขนาดเล็ก เป็นห้องสตูดิโอหรือว่าไม่ค่อยจะมีพื้นที่เท่าไหร่นะครับ
อืม ค่ะ
ก็อยากจะไปพักผ่อนตามสวนสาธารณะก็ไม่ค่อยสะดวก แล้วก็ไม่มีความเป็นส่วนตัวด้วยเขาก็เลยคิดว่า
อืมอันนั้นก็จริง
ทำแบบนี้น่าจะได้ผลนะฮะอืม
ค่ะ และผู้ที่มาเช่า
It's something that I feel like a lot of us
สนามหญ้าในวันนี้นะคะ ก็คือเอมิลี่
grew up with, and it's something that we give up to move here.
นับส เตอร์ค่ะ เธอบอกว่าตัวเองเนี่ยเติบโตในมินนิโซตาแต่
I feel like when you live in New York, you give up a lot of standards of living and, you know, to be in a city like this.
ว่าต้องย้ายมาที่นิวยอร์กค่ะ ทำให้คิดถึงพื้นที่ กว้างนะบ้านเกิด
ครับ
And so having this
เธอมีพื้นที่สนามหญ้า มากกว่านี้มาก ก็เลยมา
open and available again is
เช่าที่นี่แหละเพื่อเป็นการระลึกถึงความ
kind of
หลัง
reminiscent of being back home.
และเพื่อเป็นการผ่อนคลายจากความเครียดทั้งหลายด้วยค่ะ และวันนี้เธอก็นัดก๊วนเพื่อนๆมาร่วมทำบาร์บีคิวกินกันค่ะ
อืม คาวาเลโรนั้นบอกนะครับ
I never had a backyard with, with like street
ว่าตัวเขาเนี่ยไม่เคยที่จะมีสนามหลังบ้านเป็นของตัวเอง แล้วที่นี่ก็เหมือนกับ
We um, provide this space and we provide four picnic tables, a grill,
มีงานศิลป์นะครับให้ชมด้วยนะครับ ส่วนผู้ที่มาใช้บริการที่นี่อีกคนหนึ่งก็บอ
some coolers,
กว่า
your own porta potty.
ชื่นชอบกับสนามแห่งนี้ที่มีอุปกรณ์ครบครัน
No, they're pre-cooked, so technically you can.
ในการปาร์ตี้มีเตาบาร์บีคิว มีเรื่องของมีอะไรอะชิงช้าด้วยนะครับ
ค่ะ
มีอุปกรณ์มีเครื่องเล่นต่างๆด้วย
อืม
ซึ่งเธอบอกว่าไม่ต้องวุ่นวายในการเวลาไปสวนสาธารณะเนี่ย
ค่ะ
ต้องหยิบของไปปิกนิกเอง มีโต๊ะ มีเก้าอี้ มีผ้าไปปูเอง แต่ว่าที่นี่เขาจัดให้หมดนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารเครื่องดื่ม แล้วก็น้ำแข็งก็มีให้บริการด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าที่นี่เปิดบริการให้ตลอดทั้งปีเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องดีแน่นอนเพราะว่าถือว่าบริเวณตรงนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนตัว
อืม
เป็นจัดสามารถจัด
ค่ะ
private party ได้นะครับ แล้วก็ค่อนข้างชื่นชอบ แล้วก็เธอกับเพื่อนๆก็สามารถมาทำอะไรกันได้ตามใจชอบด้วย
ค่ะ และสำหรับใครที่อยากจะมาพักผ่อนที่สนามหญ้าแห่งนี้ ไม่ใช่อยู่ดีๆเดินมาได้เลยค่ะ ต้องจองคิวผ่านเว็บไซต์
อืม
แล้วต้องจองล่วงหน้าเป็นเวลานาน เนื่องจากว่า ทางเจ้าของ
If it could stay vacant forever, it would be the best
เนี่ยเขาบอกว่า ตั้งแต่เปิดให้บริการอีกครั้งในช่วงฤดู ร้อน
secret little
ครับ
คิว จองเนี่ยแทบจะเต็มเอียดทุกชั่วโมงแล้วค่ะเพราะว่าลูกค้าบางรายเนี่ยไม่ได้อยู่กันแค่ชั่วโมงเดียว
garden in all of Manhattan. It's the best location. It's the largest outdoor grass,
เขาก็เนี่ย
อืม
sodded, whatever you want to call it, space.
ปิกนิกทั้งทีขอหลายๆชั่วโมงเลยค่ะ
ยาวแน่นอนนะ
And it's perfect.
เอาล่ะดูแล้วเนี่ยมันสะท้อนถึง บ้านเราเนี่ยต่อไปไม่แน่อนาคตอาจจะมีแบบนี้นะฮะถ้าเกิดว่าไม่ช่วยกันดูแลถ้าเกิดว่าเรื่องของผังเมืองการควบคุมในการสร้างเมืองมากขึ้นตึกสูงมากขึ้นเหมือนอย่างในประเทศจีนเมืองใหญ่ๆหลายเมืองในประเทศจีนเนี่ยค่อนข้างที่จะหาส่วนที่เป็นหญ้าสีเขียวต้นไม้สวนสาธารณะเนี่ยยากขึ้นทุกทีแล้วนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ
และอย่างที่นี่เนี่ยจริงๆก็มีข้อดีก็คือว่ามีความเป็นส่วนตัว
ใช
ไม่เหมือนอย่างเขาก็มีสวนสาธารณะอย่างเซ็นทรัลพาร์คที่เป็นเหมือนกับเป็นเมืองที่อยู่กลางเป็นป่าที่อยู่กลางใจเมืองนะฮะแต่ว่าที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะ
่ อืม ค่ะ อืม สวย
สวยงาม
ส่วนตัวกว่าเยอะๆด้วยเพราะว่าไปสวนสาธารณะเนี่ยจะไปตั้งเตาปิ้งบาร์บีคิวก็ทำไม่ได้
อืมส่วนตัวด้วย ใช่
นะ หวังว่า
สะท้อน
หวังว่าในกรุงเทพเนี่ยบ้านเราอีกหน่อยอย่าเป็นอย่างนี้เลย คือยังไงขอพื้นที่สีเขียวหน่อยจะได้ทุกคนจะได้ผ่อนคลายกันแบบนี้
ใช่
ไม่น่าจะถึงจุดที่ต้องเช่าสนามหญ้าแบบนี้ค่ะ
นี่มันเป็นเทรนด์นะ เพราะว่าอย่างเมืองไทยเนี่ย
อือหือ
สมัยก่อนนะฮะสักสิบปีที่แล้วเนี่ยจะเตะบอลทั้งทีไปเตะที่ไหนก็ได้สนามเยอะแยะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ได้ฮะคุณต้องเสียรายชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเป็นพันนะเพื่อจะเตะฟุตบอลกันเนี่ยมันมันมันสะท้อนถึงอะไรหลายๆอย่างนะก็ช่วยกันอนุรักษ์เรื่องของต้นไม้เรื่องของสถานที่โล่งๆไว้หน่อยแล้วกันนะในเมืองอืมครับ
อ๋อ ใช่แล้ว เนาะธรรมชาติเอาไว้หน่อย ค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักสักครู่ค่ะ แล้วช่วงหน้ามาพบกันในช่วงสีสันค่ะ